และสักครู่ต่อไป นับว่าเป็นโอกาสที่มีรักแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่งของลูกชายทั้งสาม ไม่ว่าจะเป็นไรอันกับบัณฑิตก็ดีรีโออาทิตย์พร้อมด้วย ฟอร์มชนพิพัฒน์ วันนี้สามหนุ่มสุดหล่อเป็นลูกชายที่อยู่ในหัวใจของพวกเรา และ ต่อไปนี้ ท่านจะไม่มีโอกาสได้ชมที่ไหนนอกจากที่นี่เป็นครั้งแรก จากสามหนุ่มสามมุมสุดหล่อลูกชายของพวกเรานะครับจะได้มอบผลงานเพลงนี้ทั้งสามท่านสามคนให้กับคุณแม่สุดที่รักของพวกเราทั้งสามขอเสียงตบมือให้กับลูกชายสุดที่รักไรอันกาจบัณฑิต รีโออาทิตย์พร้อมด้วยฟอร์มชลพัฒน์เสียงดังๆครับจากมินิคอนเสิร์ตผลงานเพลงนี้ครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อย่าไปคุณแม่จ๋า
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณสาวมากเลยครับ
หลากหลายรุ่นกันเลยทีเดียว
ครับผม โอ้โหเนี่ยคุณแม่นี่มองไกลๆนะ20ต้น
ปากหวานซะด้วย
ๆอยู่เป็นเนี่ย
อยู่เป็น
โอ้ขอบคุณครับ สนุกกันต่อนะแม่นะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม แม่กำลังจับใจความอยู่ใครพูดอะไรไงบ้าง
โอ้โหขอบคุณมากครับแม่
โอ้โหชื่นใจมากขอบคุณ
โอ้โห
อะไรแม่อ๋อขอบคุณครับ
ถือว่าวันนี้เราก็ มามอบโอ้มีร่มด้วย อ๋อเขาไม่ได้ทำหลังคาไว้ที่นี่ คุณแม่น้องไรอันเลยจัดร่มมาให้ กลัวฝนจะตก กลัวฝนตกแล้วเปียกลูกไม่สบาย
ขอบคุณครับ
โอ้โห ตายแล้ว อะไรนะอยู่ด้วยกันใช่ไหม สักภาคหนึ่งนะ โอเคนะกลัว น้องไรอันไม่สบายเพราะว่าไม่มีหลังคามาให้ เอ๊ะทำไมแม่บ้านผมไม่เป็นห่วงผมงี้มั้ง
ขอบคุณมากครับ เขาก็มีชื่อเกาะแล้วนี่
ก็ต้องขอบคุณเขามากนะ
นิสัยดีหัวนมออกนะ
โอ้ย อันนี้ ใบเหล็กอะไรครับเนี่ย
เขาบอก FC สารขอเพลงเด็กมันยั่วกับหนุ่มนารอนาง เด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อยพี่ซ้ำดำพลอยถึงคราวมาต้องเปลืองตัวผู้หมวดครับผมอะไรลืมอะไร
ตำรวจครับผมจะจับ
ผมก็ไม่กลัวที่ผมทำชั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงๆเมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกันนี่แหละแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงครับมา
ถือโอกาสขอบคุณทุกคนณที่นี้ด้วยนะครับกับบทเพลงส่งท้ายของเรา3 คนนะครับขอบคุณแฟนเพลงครับขอบคุณแม่ๆทุกๆบ้านเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับ ใช่ครับขอบคุณ อยากกลับบ้านแล้วเหรอลูก
กลัวไม่สบายครับทานโทษด้วย
โอ้ ซาบซึ้ง ถึงกับน้ำตาแตกเลยเหรอ โอ้ คือความจริงคือซาบซึ้ง
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งรู้ว่า
มันเป็นภาพที่ว่า เราอยากเห็นไง ความเป็นศิลปินเลยครับ
นี่ไงน้ำตาแตกในเขาบอก
ตาแตกใน อันนี้น้ำตาแตกข้างนอกครับ
โอ้
ดู
มาถ่ายรูปสักรูป
ถ่ายรูปเซลฟี่กันสักนิดนึงครับมา
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่นะฮะ
ครับรวมเลย
เชิญนะครับ
โอเค สักหน่อยนะครับ1 2 3ยังดังไม่พอครับขอรวมพลังนะครับทั้ง3บ้านเลย1 2 3สง่างามมาก โอเคเลย โอเคสดชื่น เจ็บคอแล้วนะ
เดี๋ยวลูกเซลฟี่เสร็จแล้วปุ๊บวันนี้โดยเฉพาะคุณแม่ สังวรอ้นโตนะฮะด้วยความเคารพขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ คุณแม่
เดี๋ยวจะได้
สังวรคน
ร่วมถ่ายภาพกับ
ถ่ายรูป
ลูกชายทั้งสามขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่สังวรครับคุณแม่สังวรครับ นี่ เดี๋ยววันนี้ฝากทั้งไรอันทั้งรีโอพร้อมด้วยบอมนะครับเป็นลูกชายคุณแม่นะฮะ โอ้เสียงตบมือครับนี่ ถ้ามีบุคคลผู้นี้นะฮะเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับศิลปินทั้งสามนะครับเดี๋ยวคุณแม่ได้ถ่ายภาพ ถ่ายภาพกับลูกชายสุดที่รักนะครับ คุณแม่สังวรอ้นโตนะฮะ นั่นคือกำลังใจ
คุณแม่สวยครับคุณแม่สวย
<laughs> เนาะ
กอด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 
กอดหน่อยกอดหน่อย ฟอร์มกอดแม่หน่อยลูก สุดยอดเลยลูกชายทั้งสาม
ก่อนนี้อาจจะเหม็นกลิ่นเหงื่อนิดนึงนะแม่นะ สามคน แฉะไปหมด
เราเต้นกันเต็มที่มาก
ได้เลยครับได้เลย ไปรักษาเยี่ยงชีพ
ขอขอบคุณนะฮะคุณแม่สังวรโตครับเสียงตะโกนดังให้ท่านอีกครั้งครับผม เดี๋ยวเรารอฟังข่าวดีจากท่านนะฮะเดี๋ยวจะมีโอกาสสัมผัสกับศิลปินอีกครั้งหนึ่งเนาะแหมวันนี้ทั้งสามลูกชายเลยนะครับ คุณแม่สังวรต้นโต คุณแม่ผู้ใจดีนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ ลูกชายทั้งสามเนาะเห็นบอกว่ามาจากลำปางมาจากเชียงใหม่จากชลบุรีจากสงขลาเดี๋ยวจะให้ลูกชายทั้งสามได้ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงครับ
เขาบอกขอเลขเด็ด ขอเพลงเลขเด็ดหรือว่าขอเลขเด็ดเนี่ย เลขเด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้าย ประมาณนี้ครับ ครับผมดีนะ
ร้อง ได้แค่สองตัวท้าย
แค่นี้ ให้น้องเล็กขอบคุณก่อน
ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมก็เป็นงานแรกนะครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับกำลังใจหน้าเวทีนะครับหลังเวทีด้วย
ยกเก้าอี้แล้ว
ยกไป
เอามาจากบ้าน
อ๋อ
กลัวไม่มีที่นั่งไง
ไม่มีที่นั่ง ขอบคุณมากๆครับบ้านแม่ๆทั้งสามคนเลยนะครับพี่อั้นพี่ฟอร์มแล้วก็น้องลีโอเองนะครับกำลังใจล้นเปี่ยมขอบคุณมากๆนะครับ ตลอดไป รักเหมือนกันมากๆทุกคนเลย
ปากหวาน
อะไรนะ
ปากหวานจริงนะ
จะเป็นพระเอกลิเก
ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับมาในวันนี้นะครับบางคนมาใกล้มาไกลก็มาด้วยใจที่รักเราทั้งสามคนจริงๆครับผมวันนี้ก็ขอให้ท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมฝากผลงานของเราทั้งสามคนด้วย ของพี่ฟอร์มก็จะมีอาจารย์คง
อาจารย์คงครับ
ไม่หมดหนี้ทั้งเราสองคนนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายให้พี่ชายอวยพรสักนิดนึงครับผมเชิญครับพี่ฟอร์ม
ก็ถือโอกาสอวยพรวันสงกรานต์ด้วยนะครับกับวันนี้โอ้โหแม่ๆผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมากนะครับ ก็ขออวยพรให้กับ แม่ๆนะฮะ แม่ร้องนะจ๊ะแม่ร้องนะจ๊ะ
เมื่อกี้ฝุ่นเข้าตา
ฝุ่นเข้าตานิดหน่อยขออวยพรให้กับแม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านน้องลีโอบ้านน้องฟอร์มบ้านน้องไรอันแล้วก็รวมถึง ผู้ชมนะครับที่มาดูเราข้างหน้าเวทีนะครับทางด้านหลังด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการต้อนรับในวันนี้ ครับขอบคุณมากๆนะครับผมฝากติดตามผลงานพวกเราทั้ง3คนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านครับพบกันใหม่ครับผม เดินทางปลอดภัยครับแม่ รักมากรักมากปานแก้วตาดวงใจ
ครับนั่นคือความสุขที่ได้รับจากไรอัลกาจบัณฑิตพร้อมด้วย ริโอ
อันนี้มิลอันสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นะฮะโอฟูดก็ จะเริ่มบรรเลง
รับความสุขผ่านคลิปผ่านทุกอย่างที่อัพลงใน
ด้านหน้าเวทีต่อนะครับท่านใดที่
ช่องนี้นะฮะ
ยังไม่อยากกลับบ้าน
นี่มิลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ